อุ้มลักขณาเผยไม่มีกั๊กทั้งหน้าทั้งตัวทำอะไรบ้าง ช็อกราคาเป็นล้าน เชื่อว่าสาวๆหลายคนต้องรู้จักหรือเคยได้ยินคำนี้เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยเช่นเดียวกับคุณแม่ยังแซ่บอุ้มลักขณาที่กว่าจะสวยเป๊ะปังเหมือนทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะแม่ทั้งเสียเงินเจ็บทั้งตัวมาแล้ว และล่าสุด YouTube ช่องอุ้มลักขณาจะมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดในตอนที่ชื่อว่าอุ้มบอกหมดทำสวยทั้งตัวผ่านอะไรมาบ้าง ซึ่งสาวอุ้มก็ได้เผยว่าทำจมูกทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน เบ็ดเสร็จหลักล้านบาท ส่วนตาไม่ได้ทำ พ่อแม่ให้มาเป็นคนตาโตสองชั้นอยู่แล้ว นอกจากนี้ก็มีฉีดฟิลเลอร์ที่ปาก แต่หน้าไม่เคยฉีด หรือร้อยไหมใดๆ และที่หน้าเรียวสวยมีคางก็มาจากการจัดฟัน เพราะต้องถอนฟันไปทั้งหมดสี่ซี่ จัดฟันไปสามรอบจนได้ฟันสวยอย่างที่เห็นเหมือนทุกวันนี้ และที่หลายคนอยากรู้กันมากสงสัยมาตลอดนั่นก็คือหน้าอกตั้งแต่แรกของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่ให้มา บวกกับดันฟองน้ำเก่งก็ทำให้ดูมีมากขึ้น กระทั่งมีลูกตอนท้องหน้าอกใหญ่มาก หน้าอกจากคับซีกลายเป็นคับดี หลังเลิกให้นมลูกแล้วเหี่ยวเลยเหมือนถุงกาแฟโบราณ ยาและเหี่ยวมากจนหาข้อมูลการศัลยกรรมหน้าอก และสุดท้ายก็ตัดสินใจทำ สนนราคาอยู่ที่หลักแสนบาท